ข่าวดีแชร์ได้
โรงเรียนแยกขยะขั้นเทพ ข่าวดีแชร์ได้บอกเล่าเรื่องดีๆในการแยกขยะขั้นเทพ
นี่คือโรงเรียนรุ่งอรุณครับที่ปลูกฝังและก็จริงจังกับการแยกขยะมากๆ เขามีศูนย์ทรัพยากรรีไซเคิลห้องเนี้ยอยู่ในโรงเรียนเลยนะ แล้วก็แยกขยะละเอียดยิบถึง 20 กว่าถังกฎสำคัญในการแยกขยะก็คือขยะต้องสะอาดเท่านั้น น้องๆเด็กอนุบาลที่นี่เขาเลยตัดล้างตากกล่องนมกันอย่างเชี่ยวชาญทุกครั้งหลังดื่มนมเสร็จฮะ แล้วแยกขยะกันไปทำไม มันจะกลายเป็นวัสดุมีค่า เมื่อน้องๆต้องหาอุปกรณ์ในการทำงานประดิษฐ์ไปใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ได้อีก และน้องๆก็จะติดวิชาความรู้เหล่านี้ไปสอนผู้ปกครองที่บ้าน ให้ช่วยกันแยกขยะจากที่บ้านมาส่งที่โรงเรียนก็จะมีวิตามินซีจากครูมนไปเลย โอ้โห ดีใจกันสุดๆ และเมื่อถึงเวลาก็จะมีหน่วยงานมารับขยะเหล่านี้ไปรีไซเคิลบ้าง ส่วนขยะเศษอาหารที่โรงเรียนนี้ก็มีโรงหมักปุ๋ยเลี้ยงไส้เดือนที่เท่มากๆ ขอหัวใจคนละดวงให้น้องๆโรงเรียนรุ่งอรุณและคุณครูทุกคนครับ
เพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและอนาคตของโลกอีกด้วย